งานส่งเสริมสหกรณ์ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2527 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จพระราชดำเนิน เปิดโรงสีข้าวพระราชทาน ซึ่งบริษัทซานตาเก้ เอนจิเนียริ่ง จำกัด แห่งประเทศญี่ปุ่น ได้น้อมเกล้าถวาย เครื่องสีข้าวรุ่น 1070 ขนาดกำลังการผลิต 1 ตันต่อชั่วโมง ติดตั้งไว้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมอบให้กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้รับผิดชอบการบริหารงานด้านโรงสี ปี 2554 กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กปร. จัดสร้างโรงสีข้าวเขาหินซ้อน เพื่อทดแทนโรงสีข้าวพระราชทาน ให้บริการแก่เกษตรกรในตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม และพื้นที่ใกล้เคียง อัตราค่าบริการข้าวเปลือกทั่วไป กิโลกรัมละ 1 บาท ข้าวกล้อง กิโลกรัมละ 2 บาท โดยมีเกษตรกรมาใช้บริการเฉลี่ยปีละ 255 ราย ปริมาณข้าวเปลือกเฉลี่ยปีละ 37 เกวียนข้าวเปลือก และสามารถลดต้นทุนในการประกอบอาชีพเฉลี่ยครัวเรือนละ 2,500 บาทต่อปี ภารกิจการส่งเสริมสหกรณ์ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการจัดตั้งสหกรณ์หนึ่งแห่ง คือสหกรณ์การเกษตรพัฒนาเขาหินซ้อน จำกัด จดทะเบียนเป็นสหกรณ์การเกษตร เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2530 ปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2564 สหกรณ์มีสมาชิกจำนวน 203 ราย สินทรัพย์รวม 11.32 ล้านบาท สหกรณ์ดำเนินธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย และธุรกิจแปรรูปผลผลิตการเกษตร ปริมาณธุรกิจรวม 8.81 ล้านบาท มีกำไรสุทธิประจำปี 392,916 บาท สมาชิกมีส่วนร่วมในการทำธุรกิจ ร้อยละ 80.79 เป็นสหกรณ์ที่ผ่านมาตรฐาน และมีความเข้มแข็งระดับชั้นหนึ่ง ในการนี้ สหกรณ์ได้มีการรวบรวมข้าวเปลือก ได้แก่ ข้าวเปลือกพันธุ์ข้าวมะลิ 105 พันธุ์ข้าวมะลิแดง พันธุ์ข้าวกข 43 จากสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหินแร่พัฒนาจำกัด นำมาแปรรูปที่โรงสีข้าวเขาหินซ้อน เป็นข้าวสารจำหน่ายในนามโรงสีข้าวพระราชทาน สหกรณ์การเกษตรพัฒนาเขาหินซ้อนจำกัด ให้แก่สมาชิกสหกรณ์และประชาชนทั่วไป สหกรณ์ส่งเสริมให้สมาชิกดำเนินกิจการร่วมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพของสมาชิก และช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น